เงินอย่างเดียวใจตั้ง ซุ่มฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อไม่เพลอไม่เพลอกินเที่ยว ไม่คดเคี้ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นล้มนอนยังละเมอ ในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย ในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทย ขอเสียงคนมักม่วนนะจ้า ถึงอยู่ไกลใจนางยังมันโอ้ยังมันบ่มีวันลืมพี่ ได้กินอาหารดีนางยังคิดอ่องมองสิดึงฟ้าก็ใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่ม่วนแสนหนาวขอคนไทยคนลาวเหตุงานตามสาย หลับภาวะสาวนาในต่างแดน กอดหมอนแทนคนรักยังห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคย มีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดน มาแนบวางใจอยู่ในต่างแดน กินบ่ลงหอคอแทนอเฮาอาที่เสาหยุดงานคิดฮอดแฟน สาวไทยในต่างแดน สาวไทยในต่างแดน สิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืน สิเก็บเงินแสน เงินล้านกลับคืน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนที่ฟังล่ำซอแจงนะจ้า สวัสดีจ้า น้องคนิ้ง ศิริกานต์หมอลำใจเกินร้อยค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ฝากติดตามมิลาอีกจะคนในเด้อจ้า พี่นางบ่ทันได้มาจ้า
ครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ ขอบพระคุณของฝากโอ้ด้านหลังเวที